ชาวนาซิ่งวัดโบสถ์กลับบ้านแล้วนะครับ นายกชิน นี่นะฮะ สีม่วงมุกชมพู ออกแบบเป็นสีชมพูพวงมาลัยไฟฟ้า เลี้ยวเบา นี่ครับเลี้ยวเบาเลี้ยวเบาแน่นอน อันนี้เขียนไว้เกียร์เดี๋ยวลง นี่เป็นเกียร์นิสสันคาร์บอน นี่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเรียบร้อย แปลงเป็นบันไดพับ ถอยกระบะหลังมาให้ได้4 เมตร ทำขาตั้งข้างหลังให้เรียบร้อยระบบไฟครบ ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่เจ้าของอยู่นี่ เอาจ่ายตังค์ยัง
นะ
จ่ายตังค์แล้ว
จ่ายตังค์แล้ว จ่ายแล้ว
เออ
จ่ายทั้ง15 บาท
นั่น
ไหมจ่ายลูกแก
ไม่ผมเขียนให้ข้างหน้าแล้วเนี่ย
อ๋อทิน แม่
เอาตอนเขาปิดฝากระโปรงหน่อย
ไป